การแทงหยวกจริงๆคือการสร้างงานศิลปะโดยใช้วัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในรอบๆตัว มาใช้โดยใช้การเทคนิคการฉลุด้วยมีดแค่มีดเล่มเดียว ปกติการแทงหยวกของภาคใต้ จะมีการใช้ทั้งงานอวมงคลและงานมงคล เหมือนที่ด้านหลังที่เราดูอยู่ก็เป็นงานพิธีมงคลงานบายศรี โดยทั่วไปงานแทงหยวกคนทั่วไปพูดถึง งานศพหรือว่างานอวมงคล ซึ่งจริงๆเขาจะใช้ในการทำเมรุ ทำประลัมพิธีในการเผาศพ อันนี้คืองานแทงหยวกที่คนทั่วไปรู้จักแต่ถ้าพอของภาคใต้โดยเฉพาะรอบลุ่มทะเลสาบสงขลาเขายังใช้ในการเรื่องของเบญจาซึ่งเป็นงานพิธีมงคลแล้วก็จะใช้ในช่วง สงกรานต์ ในการสรงน้ำพระ แล้วก็การบวชนาคซึ่งที่อื่นแทบจะ มีน้อยมาก ประเด็นนี้ นำมาสู่ความสนใจที่จะ ศึกษาสืบสาน งานของภูมิปัญญาของครูช่างโบราณโดยทั่วไปงานแทงหยวกเขาจะพูดถึงช่างของเพชรบุรีหรือว่าภาคกลางเป็นหลัก จะไม่มีใครพูดถึงช่างสงขลาช่างพัทลุงช่างนคร ซึ่งจริงๆงานแทงหยวกแล้วเนี่ย โดยเฉพาะสงขลาบ้านเราน่าจะมีเป็นกลุ่มช่างที่มีช่างมากที่สุด
เราสามารถเอางานหยวกไปเพื่อประกอบเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพอชุดหลังๆเด็กรุ่นใหม่ที่สามารถเอาไป ใช้เป็นประกอบอาชีพได้ก็คืออย่างเช่น ทีมงานที่ไปทำงานวัฒนธรรมเพราะว่าวัฒนธรรมช่วงหลังเนี่ยก็ส่งเสริม ศิลปะ งานแทงหยวกมากขึ้นเพราะว่า ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นลงมาสู่ท้องถิ่น มากขึ้นทีนี้เด็กรุ่นใหม่ที่ได้งานแทงหยวกไปเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจ
การที่ได้เรียนรู้กับอาจารย์นะครับ ก็ได้สามารถที่จะนำ วิชาความรู้ต่างๆนะครับ ไปใช้ต่อยอดนะครับในงานของตนเองนะครับ หรือว่างานช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานที่ทำประจำก็คืองานเกี่ยวกับพิธีการสวดเพชรพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลานะครับ ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแทงหยวกประดับจิตกาธานนะครับ หรือว่าในส่วนของงานบุญประจำปีนะครับ เช่น งานสรงน้ำพระนะครับ ก็จะมีทำ เบญจาสรงน้ำพระ หรือในส่วนของประเพณีลากพระนะครับ ซึ่งสงขลาเราก็จัดเป็นประจำนะครับ ก็ได้ ร่วมรวบรวมทีมงานนะครับ ได้รังสรรค์นะครับ ผลงานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งตรงกับ คอนเซปต์ว่าความดีความงามและความสุขครับผม
ในบทบาทของในงานเพลงหยวกแล้วเนี่ย เราก็มีการส่งเสริม มีการเผยแพร่ ซึ่งเราได้รับเชิญไป สาธิต เป็นวิทยากรจัดอบรม เยาวชนต่างๆในโรงเรียนในการศึกษา และก็รวมถึงกลุ่มเยาวชน ตลอดถึงกลุ่มของพื้นบ้าน ที่เขาอยากเรียนรู้เรื่องงานแทงหยวกเพื่อนำมาใช้ โดยเฉพาะในช่วงของการทำบินจาช่วงสงกรานต์แล้วก็ช่วง เดือน11ช่วงรับพระหรือว่าชักพระของทางใต้ ซึ่งก็มีกลุ่มชาวบ้านที่เขารวมตัวแล้วให้เราไปถ่ายทอดองค์ความรู้เรียกว่าเรื่องของลวดลายต่างๆ
ก็ได้เรียนรู้นะครับ ในส่วนของการแทงหยวกนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็เป็น บุคลากรนะครับของทางมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่บริการความรู้ให้กับชุมชน
และที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือตอนนี้อาจารย์ดำรงเป็น ตัวหลักในการจะขับเคลื่อนเพื่อตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ในการเผยแพร่เรื่องงานแทงหยวกและกลุ่มร่องลายไทยก็จะดำรงและก็ ดำเนินการเพื่อจะสืบทอดงานแทงหยวก ประเภทนี้ต่อไป
มีความคิดว่าทำยังไงไม่ให้งานแทงหยวกมันหายไป จากสังคม โดยเฉพาะของภาคใต้บ้านเรา